สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้พอลล่าก็มาทำปลาหมึกผัดพริกเผานะคะเนี่ยปลาหมึกตัวใหญ่มากเพื่อนนะดูปลาหมึกสิตัวเบ้อเร่อเลยใหญ่มากใช่ไหมคะเดี๋ยวพอลล่าจะมาหั่นนะคะแล้วก็มาบั้งให้เป็นชิ้นๆนะคะค่ะเพื่อนตอนนี้พอลล่าก็หั่นปลาหมึกเรียบร้อยนะคะแล้วก็เครื่องผัดนะคะก็มีหอมหัวใหญ่นะคะมีขึ้นช่ายแล้วก็มีพริกหวานพริกหยวกนะคะเดี๋ยวเตรียมไปผัดกันเลยนะคะนี่ก็ครกน้อยๆตำกระเทียมค่ะเสร็จเรียบร้อยไปผัดกันเลยค่ะถ้าร้อนก็ใส่น้ำมันมะกอกนะเพื่อนนะ olive oil กระทะร้อนก็ใส่ garlic เนาะกระเทียมนะคะกระเทียมโขลกนะคะมีเปลือกกระเทียมด้วยนะคะจะได้หอมๆพอลล่าจะเอาพริกเผาลงไปผัดก่อนนะเพื่อนใส่พริกเผานะคะตอนนี้ก็พริกเผาหอมผัดเรียบร้อยก็ใส่ปลาหมึกลงไปผัดเลยนะเพื่อนนะคะปลาหมึกเริ่มสุกพอลล่าจะใส่หัวหอมใหญ่พริกหยวกนะคะแล้วก็คื่นฉ่ายนะคะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะว่าอาจจะหวานนิดนึงนะเพื่อนนะคะซอสมิกกี้ค่ะซอสหอยนางรมคนอร์ค่ะนะคะใส่ต้นหอมนะคะเพิ่มสีสันค่ะ ปลาหมึกผัดพริกเผาง่ายๆสไตล์พอลล่าก็เสร็จสมบูรณ์นะเพื่อน น้ำเยอะนะคะ ไม่ทราบน้ำมาจากไหนมาจากปลาหมึกหรือเปล่าพอลล่าไม่ได้เติมน้ำนะคะ แต่อร่อยค่ะเพื่อนสดร้อนนะคะ ไปเตรียมเสิร์ฟเลยค่ะสไตล์พอลล่าก็เสร็จสมบูรณ์สีสันน่าทานนะคะ ง่ายๆมากค่ะนะคะปลาหมึกตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ผัดครึ่งเดียวค่ะเพื่อนไม่หมดนะคะ วันนี้พอลล่าไม่ได้ทานโชว์นะคะ แค่ผัดโชว์เฉยๆว่าพอลล่ามีกับข้าวอะไรทานวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปทานกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะ เพื่อนขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมพอลล่าตลอดมานะคะ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ